Attack สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม คือหนังสยองขวัญของผู้กำกับทวีวัฒน์วันทาหรือพี่คุยเจ้าของผลงานสุดแนวอย่างขุนกระบี่ผีระบาดกับธี่หยด หนึ่ง และ สอง และทองสุก สิบสาม โดยหนังจะว่าด้วยเรื่องของกลุ่มเพื่อนนักกีฬาวอลเลย์บอลโรงเรียนที่ถูกกลั่นแกล้งโดยบุษบากัปตันทีม ซึ่งเป็นหัวโจกประจำโรงเรียนที่ต้องมาถึงจุดเปลี่ยนเมื่อจินนักกีฬาใหม่เข้ามาและไม่ยอมถูกรังแกบุษบาจึงยิ่งหาเรื่องและรุนแรงขึ้น แต่เมื่อบุษบาเสียชีวิตลงอย่างปริศนาพวกเธอต้องเผชิญหน้ากับผีบุษบาที่กลับมาบูลลี่และโหดร้ายยิ่งขึ้น ไปดูมาแล้วนะครับตัวหนังมีโครงเรื่องรวมๆที่ดีและก็น่าสนใจมาก แต่เหมือนจะไม่มีเวลาปรับให้กลม และก็คมกว่านี้สักนิดนะครับตัวหนังให้เวลาไปกับการคิดฉากการหลอกอย่างเต็มที่ แล้วก็เมามันยิ่งกว่าการขึ้นรถไฟเหาะจนแอบขาดอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครอย่างน่าเสียดายนะครับโดยรวมผมนิยามให้เป็นหนังที่โคตรคลักที่เชื่อได้เลยว่าจะต้องมีทั้งคนที่ชอบแบบสุดๆ และคนที่ไม่ชอบเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ผมก็แค่รีวิวตามความรู้สึกนะครับที่แอบเอาใจช่วยหนังเรื่องนี้อยู่เหมือนกันความรู้สึกเดียวกับตอนที่ดูธี่หยดภาคแรกแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ดันมาอิ่มเอมกับธี่หยดภาคสองที่กลมกล่อมและก็อร่อยกำลังดีเอาใจช่วยนะครับสำหรับหนังเรื่องแรกจากสตูดิโอของผู้กำกับร้อยล้านอย่างพี่ขุย Attack สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม วันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งในโรงทั่วไปและในเครือเมเจอร์